ใครดวงตก
ชีวิตไม่ค่อยราบรื่น
ขจัดสิ่งไม่ดีออกไปมาที่บ่อน้ำพระพุทธมนต์ศักดิ์สิทธิ์ที่สร้างโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีการเขียนยันเขียนคาถาถึง
ต้อง มี
หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด คาถาอยู่ในบ่อน้ำมนต์ในบ่อนี้มีการรวบรวมน้ำมนต์จากที่อื่นๆสามร้อย
ที่ ใน กว่า
กว่าที่ทำให้คนนิยมกันมาน้ำมนต์ที่นี่เพื่อล้างปัดเป่าสิ่งไม่ดีออกไป
จึง รับ เพื่อ
ต่อมาก็มาไหว้องค์มหาเทพมหาพรหมพรได้ทุกเรื่อง
เท้า ขอบ
วัดอินทรวิหารวัดโบราณสร้างสมัยกรุงศรีอยุธยา
เป็น
ซึ่งแต่เดิมเนี่ยเรียกว่าวัดบางขุนพรหมนอกไปกราบไหว้พระในอุโบสถด้านในเย็นสบายมีความสวยงามมาก
เข้า ด้าน มีจิตรกรรมฝาผนัง
เล่าวิถีชีวิตของชาวบ้านบริเวณนั้นในสมัยก่อนความอลังการสวยงามด้วยหลวงพ่อโตองค์ใหญ่
เจอกับความ
ด้านหลังวัดจะพบกับกุฏิไม้รูปปั้นจำลองสมเด็จพระพุทธจารย์โต
ซึ่งมี อยู่
ด้านในของกุฏิมาสักการะท่านได้ครับ
เข้า
ปัดเป่าดวงไม่ดีเสริมสิริมงคลเสร็จกันเรียบร้อยไปจิบกาแฟอยู่ในซอยเล็กๆหลังวัดแกะรอยตามกันมาครับเก้าสองเก้า
จะพา แกะ ร้าน
Slow Bar Cafe
ผมรับอเมริกาโน่เย็นหนึ่งแก้วครับ
นั่งจิบกาแฟให้ชื่นใจชิวๆนี้สบายใจแล้วครับ
วัน